จุดเด่นในตัวคุณที่คนอื่นมองเห็นแต่คุณอาจจะไม่เห็นคืออะไรลองมาดูกันไหมคะขอดูบุคลิกของคุณหน่อยนะคะถ้าใช่เราไปกันต่อค่ะใบแรกเลยนะที่มันโดดเด่นมากๆเลยแต่คุณอาจจะไม่ได้สังเกตนั่นก็คือ คุณเห็นไหมว่าใครๆก็อยากใกล้คุณ ก็แสดงว่าคุณมีมวลพลังงานของความสดชื่นมีพลังบวกมีพลังใจทำให้คนรู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วอบอุ่นและปลอดภัย ไม่ธรรมดานะเห็นหรือเปล่าว่าตัวเองมีมวลพลังงานนี้อยู่คุณยังมีความรับผิดชอบระดับตัวพ่อตัวแม่อะไรที่อยู่ในมือของคุณคุณจะจัดสรรมันอย่างลงตัวตามกำหนดการมีความจริงจังกับงานที่คุณได้รับมอบหมายอย่างสูงมากๆเลย นอกจากนั้นคุณยังมีจิตใจที่แคร์ผู้คนรอบข้างใครอยากได้อะไรใครอยากทำอะไรคุณมักจะสังเกตโดยที่เขาไม่ต้องบอกไม่ต้องพูดคุณก็เข้าชาร์จช่วยเหลือให้คำแนะนำหรือทำอะไรแทนเขาได้เลยมันจึงทำให้ผู้อื่นเนี่ยประทับใจในตัวคุณอย่างมากขออีกหนึ่งใบนะคะสิ่งที่โดดเด่นในตัวคุณบางครั้งคุณก็อาจจะเบื่องานไม่อยากทำอยากจะหนีแต่คุณก็อดไม่ได้ที่จะหันมาดูคนข้างหลังว่าเป็นยังไงบ้างเพื่อนฉันจะเป็นยังไงเจ้านายฉันจะเป็นยังไงแล้วคุณก็ต้องกลับมาช่วยเหลือเขาอยู่ดีสำหรับบุคลิกของคุณนั่นคือการแคร์ผู้อื่นการมีวินัยในตัวเองแล้วก็จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเลยค่ะน่ารักขนาดนี้จะไม่ให้คนอื่นรักได้ยังไงคะ